สวัสดีค่ะ ป้ามีหนวด สวัสดีสันติ มีนา เมื่อวานนสุไม่ได้มาล้างมุ้งลวด เป็นยังไงครับ มองไม่เห็นสันติกับมีนาเลย แล้วนี่ล่ะ หนูกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวได้กินยา กินข้าวลูกไป บัดดี้ บาบุยกินข้าวลูกไป บาบุยกินข้าวลูกไป ไปเดี๋ยวแม่ไปรดต้นไม้ก่อน อ๋อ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  ได้ยินเสียงสันติ ไปแล้วสันติไปแล้ว มีนา มีนา ไปทานข้าวลูก ไป ไปกินข้าวลูกไป กินข้าวก่อน
คนนี้